ชีวิตหลังเกษียณไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่โรยด้วยหนี้ หลังเกษียณฉันจะได้พักผ่อนสักที ประโยคนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่พูดซ้ำๆกับตัวเองมาตลอดชีวิตการทำงาน แต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือ วันที่คุณวางมือจากงานประจำอาจไม่ใช่วันที่ชีวิตเริ่มต้นใหม่อย่างสงบสุข แต่อาจเป็นวันที่หนี้สินเริ่มตามทันคุณอย่างเงียบๆ หลายคนคิดว่าเกษียณแล้วจะได้ใช้ชีวิตสบายๆ มีเวลาไปเที่ยว ดูแลสุขภาพ ปลูกต้นไม้ หรืออยู่กับครอบครัว แต่ในความจริง มีผู้สูงอายุจำนวนมากที่ต้องตื่นเช้าทุกวัน เพื่อขายของเล็กๆ น้อยๆ ต้องรับจ้างเฝ้าร้าน เฝ้ารถ หรือแม้แต่เก็บขวดขาย เพียงเพื่อให้พอมีเงินใช้จ่ายในแต่ละเดือน เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา พวกเขาไม่เคยคิดว่าหนี้จะเดินตามมาถึงวัยเกษียณ แต่ความจริงคือหนี้ไม่เกษียณไปพร้อมกับคุณ ถ้าคุณไม่จัดการมันตั้งแต่วันนี้ ลองคิดดูนะ รายได้หายไปทั้งทีเมื่อออกจากงาน แต่ค่างวดบ้านยังอยู่ หนี้บัตรเครดิตยังต้องจ่าย ค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นทุกปี และลูกหลานอาจไม่ได้ส่งเงินมาให้เหมือนที่คุณเคยหวังไว้ ชีวิตหลังเกษียณไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันเต็มไปด้วยดอกเบี้ยและภาระ ถ้าคุณไม่วางแผนให้ดีตั้งแต่วันนี้ คลิปนี้เราจะพาคุณไปดูว่าทำไมผู้สูงอายุจำนวนมาก ถึงตกอยู่ในกับดักหนี้ พลาดตรงไหนในวัยทำงาน และที่สำคัญที่สุด ถ้าตอนนี้คุณยังมีเวลาอยู่ คุณควรเริ่มจัดการอย่างไร เพื่อไม่ให้ชีวิตหลังเกษียณของคุณ ต้องใช้หนี้แทนความสุข
หนึ่ง. หนี้ไม่เคยหายไป แม้คุณจะหยุดทำงานแล้ว หลายคนเชื่อว่า พอเกษียณแล้วทุกอย่างจะจบ งานก็จบ ชีวิตที่เหนื่อยล้าก็จบ และภาระทั้งหมดก็จะจบไปด้วย แต่ความจริงที่เจ็บปวดคือ สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไป แม้คุณจะหยุดทำงานแล้วก็คือหนี้และมันคือสิ่งที่พร้อมจะเดินตามคุณไป จนวันสุดท้ายของชีวิต ถ้าคุณไม่เริ่มจัดการมันตั้งแต่วันนี้ ทุกวันนี้คนไทยจำนวนมาก เริ่มชีวิตการทำงานด้วยความหวังว่าจะสร้างฐานะให้มั่นคง แต่กลับพลาดตั้งแต่ก้าวแรก ด้วยการกู้ก่อน คิดทีหลัง เช่น ผ่อนบ้าน สามสิบ ปี โดยไม่วางแผนระยะยาว ซื้อรถเกินกำลังเพียงเพื่อให้ดูดีในสายตาคนอื่น หรือรูดบัตรเครดิตจนเต็มวงเงิน เพราะคิดว่าค่อยจ่ายทีหลัง ปัญหาคือ ที่หลังที่ว่านั้นมาถึงเร็วกว่าที่คิด และพอถึงวันที่รายได้หลักหายไปหนี้เหล่านี้ก็ยังอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม พร้อมดอกเบี้ยที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ บางคนใช้เงินบำนาญที่ควรเป็นเงินไว้ใช้ดูแลชีวิตหลังเกษียณ ไปกับการโปะหนี้เก่าที่สะสมไว้ทั้งชีวิต บางคนต้องขายบ้านที่ผ่อนมาเกือบหมด เพียงเพื่อปิดบัญชีให้ได้ และบางคนต้องกลับไปหางานทำทั้งที่สุขภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้ว เพียงเพื่อหาเงินมาจ่ายค่างวดที่ไม่สิ้นสุด เพราะความจริงคือหนี้ไม่เกษียณไปกับคุณ หากคุณไม่จัดการมัน มันก็จะจัดการคุณ มันจะกลายเป็นภาระที่รั้งชีวิตคุณเอาไว้ ไม่ให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างอิสระในวัยที่ควรจะได้พักผ่อนที่สุด ดังนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่การหวังว่า พอถึงเวลาจะไม่มีหนี้ แต่คือการเริ่มปลดหนี้ตั้งแต่ตอนที่ยังมีรายได้ ทุกครั้งที่คุณเลือกปิดหนี้ก้อนเล็กก่อน ทุกครั้งที่คุณลดค่าใช้จ่าย เพื่อจ่ายหนี้ให้เร็วขึ้น คือทุกครั้งที่คุณกำลังซื้อตั๋วสู่อิสรภาพในวัยเกษียณด้วยมือของตัวเอง จงจำไว้เสมอว่าหนี้ไม่เคยลืมคุณ ต่อให้คุณลืมมันไปแล้วก็ตาม และมันจะยังคงเคาะประตูเรียกหาเงินของคุณทุกเดือน ไม่ว่าคุณจะมีรายได้หรือไม่ก็ตาม
จุดเริ่มต้นของหนี้คือชีวิตที่เกินตัว หนี้ก้อนใหญ่ที่ตามเราไปถึงวัยเกษียณ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่มันเริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย โดยที่ต้นตอแท้จริงของปัญหานี้ก็คือ การใช้ชีวิตเกินตัว ใช้มากกว่าที่หาได้ ซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็น และใช้เงินเพื่อภาพลักษณ์มากกว่าคุณภาพชีวิต เราถูกพูดฝังตั้งแต่เด็กว่า ยิ่งมีของดี ยิ่งดูมีฐานะ หลายคนพอได้เงินเดือนก้อนแรก ก็รีบถอยรถใหม่ ทั้งที่เดินทางด้วยขนส่งสาธารณะก็เพียงพอ บางคนรีบกู้ซื้อบ้านหลังใหญ่ เพื่ออวดคนรอบข้าง ทั้งที่ตัวเองอยู่เพียงสองคน บางคนรูดบัตรเครดิต เพื่อซื้อกระเป๋า รองเท้า หรือโทรศัพท์รุ่นใหม่ ทั้งที่ของเก่ายังใช้ได้ดี และทุกครั้งที่เราทำแบบนั้น เรากำลังแลกอนาคต กับความพอใจชั่วคราวโดยไม่รู้ตัว ตัวเลขไม่เคยโกหก บ้านราคา สาม ล้านบาท ผ่อน สามสิบ ปี ดอกเบี้ยรวมแล้วกว่า หก ล้านบาท รถราคา แปดแสน บาท ผ่อน เจ็ด ปี กลายเป็นกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท บัตรเครดิต หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ถ้าไม่ปิดเต็มยอด ดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี จะกลืนเงินคุณไปเป็นแสนในเวลาไม่กี่ปี และทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากโชคร้าย แต่มาจากการตัดสินใจผิดซ้ำๆของเราเอง สิ่งที่อันตรายยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อเราชินกับชีวิตที่เกินตัว เราจะเริ่มมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ การผ่อนกลายเป็นเรื่องธรรมดา การรูดบัตรกลายเป็นนิสัย และหนี้กลายเป็นเพื่อนที่อยู่กับเราตลอดเวลา แต่เพื่อนคนนี้จะกลายเป็นศัตรูในวันที่คุณไม่มีรายได้อีกต่อไป ถ้าคุณอยากให้ชีวิตหลังเกษียณปลอดหนี้ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ เลิกใช้ชีวิตเพื่อ impress คนอื่น ใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หาได้ เก็บออมให้มากกว่าที่ใช้ และซื้อเฉพาะสิ่งที่เพิ่มคุณภาพชีวิตจริง ๆ เพราะสุดท้ายแล้ว ความภูมิใจไม่ได้มาจากของที่เราครอบครอง แต่มาจากอิสรภาพที่เราไม่ต้องใช้ชีวิตหนีหนี้ในวัยชรา
สาม หนี้เพื่ออนาคต versus หนี้ที่ขังชีวิต ไม่ใช่หนี้ทุกก้อนจะเลวร้ายเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้บางคนรวยขึ้นจากหนี้ ในขณะที่อีกหลายคนจมชีวิตอยู่กับมัน คือวัตถุประสงค์ของการก่อหนี้นั่นเอง เพราะแท้จริงแล้วหนี้แบ่งได้เป็นสองแบบใหญ่ ๆ คือหนี้เพื่ออนาคตกับหนี้ที่ขังชีวิต และแค่คุณเข้าใจความต่างระหว่างสองสิ่งนี้ ชีวิตทางการเงินก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แอกแลชทีแอกหนี้เพื่ออนาคต คือหนี้ที่มีเป้าหมายเพื่อสร้างมูลค่าให้กับชีวิตในระยะยาว เช่น กู้เพื่อเรียนต่อ เพิ่มทักษะ เพิ่มโอกาสในการหารายได้ กู้เพื่อเริ่มต้นธุรกิจหรือขยายกิจการ ซื้อบ้านในงบประมาณที่เหมาะสม เพื่อเป็นทรัพย์สินในอนาคต ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสด เช่น อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า หรือหุ้นที่ปันผล หนี้เหล่านี้แม้จะเป็นภาระในระยะสั้น แต่สามารถเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินและรายได้ ได้ในอนาคต มันคือการกู้เพื่อให้เงินทำงานแทนเรา และพาเราไปสู่อิสรภาพทางการเงินในที่สุด แอกแลชแอกหนี้ที่ขังชีวิต คือหนี้ที่ไม่ได้เพิ่มมูลค่าให้ชีวิต แต่กลับเผาผลาญอนาคตทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ เช่น ผ่อนโทรศัพท์รุ่นใหม่ทุกปี ทั้งที่ของเก่ายังดีอยู่ กู้เงินไปเที่ยวต่างประเทศหรือซื้อของแบรนด์เนม เพราะอยากโชว์ ใช้บัตรเครดิตซื้อของที่ไม่จำเป็น แล้วจ่ายขั้นต่ำจนดอกเบี้ยคอกพูน ซื้อรถราคาเกินตัวทั้งที่ไม่ได้จำเป็นกับการหารายได้หนี้เหล่านี้ไม่เพียงไม่สร้างรายได้ แต่ยังพรากอิสรภาพทางการเงินของคุณไปอย่างเงียบๆ เพราะทุกเมื่อคุณต้องทำงานเพื่อจ่ายหนี้มากกว่าทำงานเพื่อสร้างอนาคต ก่อนจะตัดสินใจก่อหนี้ก้อนใหม่ ให้ถามตัวเองเสมอว่า สิ่งนี้จะช่วยให้ฉันเติบโตขึ้นไหม
ถ้าคำตอบคือไม่ นั่นไม่ใช่หนี้ที่คนมีเลย เพราะหนี้ที่ดีคือบันไดสู่อนาคต แต่หนี้ที่ผิดคือกรงที่ขังคุณไว้ไม่ให้ก้าวไปไหนเลย และเมื่อถึงวัยเกษียณ คุณจะรู้ว่าการตัดสินใจตอนนี้ คือสิ่งที่กำหนดว่าชีวิตคุณ อิสระหรือติดกับไปตลอดชีวิต
สี่. เมื่อรายได้หยุด แต่รายจ่ายไม่หยุด หนึ่งในความจริงอันโหดร้ายของชีวิตหลังเกษียณก็คือ รายได้จะหยุดลงในทันที แต่รายจ่ายจะไม่หยุดตามคุณไปด้วย หลายคนใช้ชีวิตวัยทำงานโดยไม่เคยคิดถึงวันข้างหน้า เพราะทุกสิ้นเดือนยังมีเงินเดือนเข้า ยังมีโบนัส ยังมีรายได้เสริมให้พึ่งพา แต่วันที่คุณวางมือจากงาน คือวันที่กระแสเงินสดที่เคยมั่นคง หายวับไปทันที ทิ้งไว้เพียงค่าใช้จ่ายที่ยังคงเดินหน้าต่อไปไม่หยุด ลองมองความจริงตรงๆ ค่างวดบ้านยังต้องจ่าย แม้คุณไม่ได้ทำงานแล้ว ค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นทุกปี ยิ่งอายุมากยิ่งใช้มาก ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหารไม่เคยลดลง ภาระลูกหลาน เช่นค่าเล่าเรียน ค่าช่วยเหลือก็ยังคงอยู่ และที่สำคัญที่สุด ดอกเบี้ยหนี้สินยังเดินหน้า ไม่สนว่าคุณจะมีรายได้หรือไม่ เมื่อรายได้หยุดแต่รายจ่ายยังเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเลขติดลบ และคนจำนวนมากเรียกแก้ปัญหาด้วยการกู้เงินเพิ่ม เพื่อมาปิดหนี้ก้อนเก่า ซึ่งยิ่งทำให้หนี้บานปลาย และกลายเป็นกับดักที่ไม่มีวันสิ้นสุด พอไม่มีเงินจ่ายก็ต้องขายทรัพย์สินที่หามาทั้งชีวิต หรือไม่ก็ต้องกลับไปทำงานเล็กๆ น้อยๆ ทั้งที่ร่างกายไม่พร้อมแล้ว วิธีเดียวที่จะไม่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ คือเริ่มวางแผนก่อนวันที่รายได้หยุด ปิดหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงให้หมดก่อนเกษียณ ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นตั้งแต่ตอนนี้ สร้างรายได้เสริมจากการลงทุนหรือสินทรัพย์ที่สร้างเงิน สร้างกองทุนฉุกเฉินและวางแผนค่าใช้จ่ายล่วงหน้า จงจำไว้ว่า รายจ่ายไม่สนใจว่าคุณจะเกษียณหรือไม่ มันจะยังอยู่ที่เดิม และบางอย่างก็เพิ่มขึ้นตามอายุของคุณด้วยซ้ำ สิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้คือ การเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้วันที่เงินเดือนหยุดไหลเข้า ไม่ใช่วันที่ชีวิตทางการเงินของคุณอาจพังทั้งระบบ
ห้า. อย่าฝากชีวิตไว้กับลูกหลาน หนึ่งในความคิดที่ทำให้ผู้สูงอายุจำนวนมาก ต้องเจอกับปัญหาทางการเงินหลังเกษียณคือ ความหวัง ความหวังว่าลูกจะส่งเงินมาให้ทุกเดือน ความหวังว่าลูกจะดูแลเมื่อแก่ ความหวังว่าครอบครัวจะไม่ทิ้งกัน แต่ความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับก็คือ ลูกหลานไม่ใช่แผนการเงิน และความหวังไม่สามารถจ่ายค่าไฟ ค่ารักษาพยาบาล หรือหนี้สินให้คุณได้ ในอดีตพ่อแม่อาจเลี้ยงลูกด้วยความคาดหวังว่าวันหนึ่งลูกจะเลี้ยงดูตอบแทน แต่โลกยุคใหม่ไม่เหมือนเดิมแล้ว เศรษฐกิจที่กดดัน ภาระหนี้สินยุเพิ่มขึ้น และค่าครองชีพที่แพงขึ้นทำให้ลูกหลานส่วนใหญ่ แทบไม่มีเงินเหลือแม้แต่จะดูแลตัวเอง บางคนต้องเลี้ยงลูกของตัวเอง บางคนต้องส่งบ้านส่งรถ หรือชำระหนี้การศึกษา เมื่อเป็นเช่นนั้น ภาระพ่อแม่ก็กลายเป็นสิ่งที่พวกเขาอาจไม่สามารถแบกรับได้อีกต่อไป มีผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยที่ต้องกู้เงินมาใช้จ่าย เพราะลูกไม่สามารถช่วยเหลือได้ บางคนถึงขั้นเอาบ้านไปจำนอง เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในแต่ละเดือน และหลายคนที่เคยคิดว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวลูกก็ส่งเงินมา กลับต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เพราะแผนนี้ล้มเหลว ความจริงคือ ลูกไม่ใช่หนี้ที่คุณควรไปทวง และชีวิตของคุณไม่ใช่ความรับผิดชอบของใคร นอกจากตัวเอง ถ้าพวกเขาช่วยได้ นั่นคือของขวัญ แต่ถ้าพวกเขาช่วยไม่ได้ คุณก็ยังต้องอยู่ได้ด้วยกำลังของตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่ควรทำไม่ใช่หวังพึ่งลูก แต่คือสร้างระบบการเงินของตัวเอง ให้แข็งแรงพอที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งใคร ออมเงินและลงทุนตั้งแต่ยังมีรายได้ สร้างสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสด วางแผนเรื่องประกันสุขภาพ และค่ารักษาพยาบาล และสำคัญที่สุดคือ ลดหนี้ให้หมดก่อนถึงวันนั้น สุดท้ายแล้วความมั่นคงในวัยเกษียณไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าลูกจะช่วยคุณมากแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเตรียมตัวไว้ดีแค่ไหน ตั้งแต่วันนี้ และเมื่อคุณพึ่งพาตัวเองได้ ความรักจากลูกหลานที่เข้ามา จะกลายเป็นความสุขไม่ใช่ความจำเป็น
หก วิธีป้องกันไม่ให้ชีวิตหลังเกษียณจบลงด้วยหนี้ หนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันคือผลลัพธ์ของพฤติกรรมทางการเงินที่สะสมมาตลอดชีวิต และถ้าคุณไม่อยากให้บั้นปลายชีวิตต้องใช้เวลาที่เหลือไปกับการหนีหนี้ สิ่งที่ควรทำไม่ใช่รอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้ แต่คือวางแผนป้องกันตั้งแต่วันนี้ เพราะยิ่งเริ่มเร็ว คุณยิ่งมีโอกาสใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างสงบ และเป็นอิสระมากขึ้น ข้อ หนึ่ง เริ่มจัดการหนี้ตั้งแต่ตอนยังมีรายได้หนี้จะง่ายต่อการจัดการก็ตอนที่คุณยังมีเงินเดือนเข้ามาสม่ำเสมอ เริ่มจากปิดหนี้ดอกเบี้ยสูง เช่น บัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคลก่อน แล้วค่อยๆ ไล่ไปที่หนี้ก้อนใหญ่ การจ่ายให้หมดก่อนเกษียณ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ชีวิตปลอดภาระในอนาคต ข้อ สอง ใช้ชีวิตต่ำกว่ารายได้ อย่ารอให้เกษียณแล้วค่อยปรับตัว เริ่มจากวันนี้ด้วยการใช้เงินให้น้อยกว่าที่หาได้ และกันส่วนต่างไปออมหรือลงทุน เมื่อถึงเวลาที่รายได้หยุด คุณจะมีเงินสำรองรองรับค่าใช้จ่ายจำเป็น
ข้อ สาม สร้างรายได้ทางเลือกตั้งแต่ยังไม่เกษียณ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน หุ้น กองทุน อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจเล็กๆ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นรายได้แบบ passive income ที่ช่วยพยุงชีวิตในวันที่ไม่มีเงินเดือนแล้ว ข้อ สี่ วางแผนค่าใช้จ่ายในอนาคตล่วงหน้า โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การทำประกันสุขภาพหรือสร้างกองทุนสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยให้คุณไม่ต้องกู้หนี้มาใช้ยามฉุกเฉิน ข้อ ห้า อย่าฝากชีวิตไว้กับใคร ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือคนรอบตัว แผนการเงินต้องมาจากตัวคุณเอง เพราะไม่มีอะไรแน่นอนไปกว่าการดูแลตัวเองให้ได้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว ถ้าคุณมีแผนรับมือกับมันตั้งแต่เนิ่นๆ ชีวิตหลังเกษียณไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยดอกเบี้ย และใบแจ้งหนี้ ถ้าคุณเริ่มลงมือวันนี้ ทุกบาทที่คุณออม ทุกหนี้ที่คุณปิด และทุกการตัดสินใจที่คุณคิดอย่างรอบคอบ จะกลายเป็นอิสรภาพที่คุณได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างแท้จริง อย่างที่คุณคู่ควรจะได้รับ
หนี้ไม่ใช่ศัตรูถาวรของชีวิต และมันก็ไม่ใช่ตราบาปที่ติดตัวคุณไปตลอดกาล แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ การไม่ยอมเผชิญหน้ากับมัน และปล่อยให้มันค่อยๆ กลืนอนาคตของคุณไป โดยที่ไม่รู้ตัว เราทุกคนอาจเคยก่อหนี้ เคยตัดสินใจพลาด หรือเคยใช้ชีวิตเกินตัว นั่นไม่ใช่เรื่องผิด สิ่งที่สำคัญกว่าคือ วันนี้คุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่หรือยัง ชีวิตหลังเกษียณไม่ควรเป็นช่วงเวลาที่ต้องตื่นมาตกใจทุกครั้งที่เห็นใบแจ้งหนี้ ไม่ควรเป็นเวลาที่จะต้องทำงานหนักต่อ เพื่อเพียงจ่ายดอกเบี้ย และไม่ควรเป็นช่วงชีวิตที่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะมีเงินพอใช้หรือไม่ มันควรจะเป็นเวลาที่คุณได้ใช้ชีวิตอย่างสงบ ทำสิ่งที่รัก ใช้เวลากับคนที่คุณห่วงใย และภาคภูมิใจกับทุกสิ่งที่คุณสร้างมาตลอดชีวิต ทุกบาทที่คุณเริ่มออมวันนี้ ทุกหนี้ที่คุณเลือกจัดการไม่ว่ามันจะเล็กหรือใหญ่ ทุกการตัดสินใจที่คุณคิดอย่างรอบคอบ ทั้งหมดนั้นคือ อิสรภาพที่คุณกำลังมอบให้ตัวเองในอนาคต อย่ารอให้ถึงวันที่สายเกินไปแล้วค่อยเสียใจว่า รู้งี้น่าจะเริ่มตั้งแต่เมื่อก่อน เพราะสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดคือ เริ่มตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้คิดใหม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องหนี้และอนาคตของตัวเอง อย่าลืมกดติดตามไว้ เพราะเรายังมีอีกหลายเรื่อง ที่จะช่วยให้คุณวางแผนชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมั่นคง เพราะเป้าหมายไม่ใช่แค่ ใช้ชีวิตให้รอด แต่คือใช้ชีวิตให้มีอิสระ โดยไม่ต้องถูกหนี้ตามหลอกหลอนอีกต่อไป